สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับผมศาสนาจารย์ดอกเตอร์ศึกษาเทพอารี พี่น้องครับ ในเสียงศิษยาภิบาลนี้ก็อยากจะพัฒนาให้กลายเป็น devotion นะครับ devotion ก็คือการเข้าเฝ้าพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นเฝ้าเดี่ยวหรือเฝ้ากลุ่มนะครับผมก็หวังว่าพี่น้องจะได้ถือโอกาสนี้ จะนมัสการด้วยกันกับผมไปในทุกๆเช้านะครับ พี่น้องครับในเช้าวันนี้อยากจะให้เรานมัสการพระเจ้า ให้เราเข้าสู่บัลลังก์แห่งการนมัสการพระเจ้านะครับก่อนอื่นให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระผู้สร้าง และพระผู้ช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์กอบด้วยความเมตตากอบด้วยความรักพระคุณล้ำเลิศพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ดีเลิศประเสริฐ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์ ผู้ได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของข้าพระองค์ทั้งหลาย และด้วยความเชื่อข้าพระองค์หลายได้รับความรอด ขอขอบพระคุณพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์หลายขอสารภาพความบาปขอรับการชำระจากพระโลหิตขององค์พระเยซูเจ้าที่หลั่งไหลไม้กางเขนนั้น เพื่อที่จะไม่มีสิ่งใดขวางกั้นให้ชีวิตของข้าพระองค์หลายบริสุทธิ์เพื่อที่จะนมัสการพระองค์เจ้าและฟัง พระวจนะของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอมอบเวลานี้ให้อยู่ในการทรงนำของพระองค์ให้เป็นเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพงค์หลายจะพบกับพระองค์ กราบทูลในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน พี่น้องครับเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ ในบทเพลงพระเยซูพระผู้ช่วยนะครับ พระเยซูของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงช่วยให้รอดพระองค์ทรงอยู่กับเราเสมอครับ และการทรงนำของพระเจ้านั้นก็มาถึงชีวิตของลูกๆของพระองค์ทุกๆคนและทุกๆวัน พระเจ้าทรงครอบครองนะครับ พระเจ้าทรงจัดเตรียมและงานแห่งการจัดเตรียมของพระเจ้าซึ่งเราได้เรียนรู้มานั้นก็เป็นการที่พระเจ้าได้ปกครอง
เยซู พระผู้ช่วยไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์ ในทุกๆวัน ฉันอยากสรรเสริญ ความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ เจ้า พระทรงเป็น ที่กำบัง ป้อมปราการและกำลังใจ เชิญทุกชีวิต และทุกทุกสิ่ง พากันสรรเสริญพระเจ้า
ให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับ
สรรเสริญ
พระเจ้าทั่วโลกาล้วนร้องเพลง พลังและฤทธิเดชสรรเสริญกษัตรา
ภูเขา
กราบลงและทะ
คึกคะนอง ส่งเสียงร้อง สรรเสริญ ฉันร้องชื่นชมยินดีในฝีพระหัตถ์ และฉันจะรักพระองค์ตลอดชีวา ไม่มีสิ่งใดจะเปรียบปานสัญญากับ พระองค์ พระเยซู พระผู้ช่วยไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์ ในทุกๆวัน ฉันอยากสรรเสริญ ความรักยิ่งใหญ่ของพระ องค์ เจ้า พระทรงเป็น ที่กำบัง ป้อมปราการและกำลังใจ เชิญทุกชีวิต และทุกทุกสิ่ง พากันสรรเสริญพระ เจ้า สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลการวมร้องเพลง พลังและฤทธิเดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากราบลงและทะเล คึกคะนองส่งเสียงร้องสรรเสริญ ฉันร้องชื่นชมยินดีในฝีพระหัตถ์ และฉันจะรักพระองค์ตลอดชีพวางไว้ ไม่มีสิ่งใดจะเปรียบปานสัญญากับพระองค์
พี่น้องครับไม่มีสิ่งใด จะเปรียบกับพระวจนะของพระเจ้าเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าได้ทรงประทานให้ชีวิตของพวกเรานั้น ดำเนินไปโดยพระสัญญาของพระองค์ครับ พี่น้องครับ เราอยู่ใน Question and Answer ปุจฉาวิสัชนา หัวข้อที่สิบเอ็ดนะครับคำถามที่สิบเอ็ดก็คืองานแห่งการกำหนดจัดเตรียมของพระเจ้าคืออะไร คำตอบคืองานแห่งการกำหนดจัดเตรียมพระราชกิจของพระเจ้านั้นก็คือการทรงดูแลรักษา การทรงดูแลรักษานะครับและการปกครองควบคุม อันทรงบริสุทธิ์ ทรงพระปัญญา ทรงฤทธานุภาพ เหนือสรรพสิ่งที่ถูกสร้างและเหนือการกระทำของสรรพสิ่งนั้น พี่น้องครับในเช้าวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงเรา ดีบทที่สี่สิบหกข้อที่หนึ่งและข้อที่สองครับ สดุดีบทที่สี่สิบหกข้อหนึ่งและข้อสองโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของข้าพงทั้งหลาย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก ฉะนั้นเราจะไม่กลัวแม้ว่าแผ่นดินโลก จะถูกยกออกไป แม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเล โปรดฟังครั้งครับ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของข้าพงทั้งหลาย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก ฉะนั้นเราจะไม่กลัวแม้ว่าแผ่นดินโลกจะถูกยกออกไป แม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเล พี่น้องครับพระวจนะพระเจ้าตอนนี้ก็เป็นที่หนุนใจคนมากมายทั่วโลกนะครับและทั่วทุกยุคทุกสมัย พระเจ้าทรงปกครอง และเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ พระเจ้าทรงปกครองสิ่งที่ถูกสร้างสรรพสิ่งทั้งหลายครับ และการกระทำของสิ่งเหล่านั้น เหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กเมื่อวานนี้ เราได้เรียนรู้นะครับพระเจ้าทรงปกครองควบคุมครับ การปกครองควบคุมของพระเจ้านะครับไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีใครตายในสนามรบ แต่ใจความสำคัญของตัวอย่างนี้คือพระเจ้าสามารถไว้ชีวิต สามารถรักษาชีวิตใครบางคนให้รอดจากภัยสงครามได้ หากพระองค์ประสงค์จะทำเช่นนั้น พระองค์ทรงควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นโดยตรงได้ครับ ในเหตุการณ์ต่างๆ ทำให้ผู้รับใช้ของพระองค์รอดได้ในเหตุการณ์ต่างๆถ้าเป็นพระประสงค์ของพระองค์ ต้องมีเงื่อนไขนะครับถ้าเป็นพระประสงค์ของพระองค์ ในเวลาเดียวกันครับ คนที่ไม่รอด ก็เป็นไปตามพระประสงค์และการควบคุมครอบครองของพระเจ้าด้วยเหมือนกัน แสดงว่าพระเจ้ามีหนทางที่ดีมากกว่าที่จะให้เขาจากโลกนี้ไปอยู่กับพระองค์ แต่คนที่รอดชีวิตมาได้นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เขาจะต้องถามพระเจ้าว่า พระเจ้าต้องการให้ ข้าพระองค์รอดชีวิตมาเพื่อทำอะไร พระองค์มีพระประสงค์ทำอย่างไร พี่น้องครับอย่าลืมครับพระเจ้าควบคุมทุกอย่าง พระเจ้าควบคุมให้บวก ให้ลบ พระเจ้าควบคุมให้บนให้ล่างได้หมดครับทุกๆมิติพระเจ้าควบคุมได้ แต่พระเจ้าจะทำตามความประสงค์ของเรา หรือไม่ อันนั้นขึ้นอยู่กับพระประสงค์ของพระเจ้าครับขึ้นอยู่กับน้ำพระทัยของพระเจ้า เพราะฉะนั้นด้วยความเชื่อในเรื่องนี้นะครับ คริสเตียนจึงสามารถเผชิญหน้าเหตุการณ์อันตรายหลายอย่างได้ แม้ว่าจะตายหรือจะอยู่ พี่น้องเคยได้ยินไหมจะเป็นหรือจะตายจะหัวเราะหรือร้องไห้ จะอยู่เพื่อจะรับใช้พระเจ้า จะอยู่เพื่อจะรักพระองค์จนหมดดวงใจ พี่น้องครับ นั่นคือ จุดสูงสุดที่เราจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าได้ เพื่อถวายเกียรติพระเจ้าครับ พระองค์ทำอะไรไม่เคยผิดพลาดเลย ในเดียวกันครับพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังหมายความว่าเป็นความช่วยเหลือในยามยากลำบากเราสามารถขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าได้ และพี่น้องครับไม่มีการทดลองใดๆที่เกิดขึ้นเกินกว่าที่เราจะทนได้เราต้องฉวยพระสัญญานี้ไว้ต้องยึดพระสัญญานี้ไว้ให้มั่นครับ พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ทำให้เรารู้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามพี่น้องครับพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยของเรา แน่นอนครับเราจะรอดหรือไม่รอดก็ไม่เป็นไรแต่พระเจ้ายังเป็นที่ลี้ภัยเสมอ พี่น้องครับเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในทุกๆความลำบากในทุกๆความลำบากครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น ด้วยความเชื่อนี้ครับเราจึงสามารถเผชิญ เหตุการณ์ได้ทุกเหตุการณ์สามารถเผชิญวิกฤตได้สามารถเผชิญปัญหาอุปสรรคต่างๆได้โดยไม่ถูกความกลัวครอบงำครับ จากหลักข้อเชื่อนี้เอง ที่ว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกสิ่งนั้น รวมถึงว่าพระเจ้าทรงกำหนดไว้ล่วงหน้า พระเจ้ากำหนดจัดเตรียมในสิ่งต่างนะครับพี่น้องครับในเช้าวันนี้เรามาดูครับว่าพระเจ้าจัดเตรียมสิ่งต่างอะไรบ้างครับ พี่น้องครับ สิ่งที่พระเจ้าควบคุมนะครับ มีสามอย่างนะครับใหญ่ๆดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง พระเจ้าทรงควบคุมสิ่งที่มนุษย์เรียกว่าธรรมชาติ การควบคุมของพระเจ้าที่มีต่อธรรมชาตินั้น พระเจ้าควบคุมอย่างสมบูรณ์ครับ แม้ว่าในสายตามนุษย์นั้นปรากฏการธรรมชาติต่างๆดูเป็นเรื่องบังเอิญนะครับ อย่างเช่นลมพายุ นะครับอัคคีภัย ไฟไหม้ป่าน้ำท่วมโรคระบาดโควิด สิบเก้า พี่น้องครับ เป็นเหตุบังเอิญ ในสายตามนุษย์มันเป็นกลไก ตามธรรมชาติที่มนุษย์จะอธิบายได้ แต่พระวจนะของพระเจ้าได้เปิดเผยให้เราเห็นนะครับว่า พระเจ้าทรงควบคุมเหตุการณ์เหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์ พระคัมภีร์สี่ข้อดังต่อไปนี้นะครับทำให้เรามั่นใจ มัทธิวบทที่ห้าข้อสี่สิบห้าครับ จงทำดังนี้เพื่อท่านหลายจะเป็นบุตรของพระบิดาของท่าน ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ เพราะว่าพระเจ้าทรงให้ดวงอาทิตย์ของพระองค์ขึ้นส่องสว่างแก่คนดีและคนชั่ว และให้ฝนตกแก่คนชอบธรรมและคนอธรรม พระคัมภีร์ตอนที่สองครับสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่ข้อสิบสี่ พระองค์ทรงให้หญ้างอกมาเพื่อสัตว์เลี้ยง และผักให้มนุษย์ได้ดูแลเพื่อเขาจะได้ทำให้เกิดอาหารจากแผ่นดิน ข้อที่สามครับโยบบทที่สามสิบเจ็ดข้อสิบ โยบบทที่สามสิบเจ็ดข้อสิบ พระเจ้าประทานน้ำค้างแข็ง ด้วยลมหายใจของพระองค์ และน้ำกว้างใหญ่ก็แข็งตัว โยบบทที่สามสิบเจ็ดข้อสิบสองครับ มันหันไป ตามการทรงนำของพระองค์ เพื่อให้มันทำตามที่พระองค์ทรงบัญชามันไว้เหนือผิวพิภพโลกนี้ พี่น้องเห็นไหมครับว่าพระเจ้าทรงควบคุมธรรมชาติครับ มนุษย์บอกว่าธรรมชาติธรรมชาติคนธรรมดาทั่วไปที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็บอกว่าธรรมชาติทำให้เป็นอย่างนี้ธรรมชาติ พี่น้องครับ พระเจ้า ได้ เป็นผู้ที่สร้างธรรมชาติขึ้นมา พระเจ้าสร้างดวงอาทิตย์สร้างดวงสว่างพระเจ้าให้ดวงอาทิตย์ครองกลางวันดวงจันทร์ครองกลางคืน พระเจ้าให้ดวงอาทิตย์ส่องสว่างทั้งคนดีคนชั่วมนุษย์ทุกคน ให้ฝนตกให้กับมนุษย์ทุกคนเหมือนกัน พระเจ้าให้หญ้างอกออกมาให้สัตว์เลี้ยง พระเจ้าให้ผักให้มนุษย์รับประทาน เป็นอาหาร พระเจ้าให้น้ำค้างแข็งให้น้ำในมหาสมุทรแข็งตัว พระเจ้า ทำให้สิ่งที่พระเจ้าสร้างทุกอย่างเหนือผิวพิภพโลกนี้พระเจ้าบัญชา ให้มันหันไปหันมา หันไปหันมาตามคำบัญชาของพระเจ้าการทรงนำของพระเจ้า เพียงครับนั่นคือประการแรกประการที่สองครับ พระเจ้าทรงควบคุมชนชาติของมนุษย์ที่อยู่ในแผ่นดินโลกนี้ การปกครอง นะครับอาณาจักรจักรวรรดิ ทั้งหลายพี่น้องครับอาณาจักรทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรบาบิโลนอียิปต์ กรีกโรม ไบเซนไทน์อะไรต่างๆทุกอย่างครับแม้กระทั่งจนถึงทุกวันนี้ พระเจ้าทรงควบคุมทุกอย่าง ดาเนียลบทที่สองข้อยี่สิบเอ็ดครับ พระองค์ทรงเปลี่ยนวาระและฤดูกาล พระองค์ทรงถอดกษัตริย์และทรงตั้งกษัตริย์ขึ้นใหม่ พระองค์ทรงประทานปัญญาแก่นักปราชญ์และทรงประทานความรู้แก่ผู้ที่มีความเข้าใจ พี่น้องครับ แม้ว่า เรามักจะคิดว่ามนุษย์นั้นไม่สามารถถูกควบคุมได้ นะครับเรานี่หมายถึงคนธรรมดาทั่วไปนะครับมนุษย์โลก มนุษย์โลกคิดว่า พวกเรานะครับไม่สามารถถูกควบคุมได้มนุษย์ไม่สามารถถูกควบคุมได้และมักทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดได้เช่นทำสงครามกันอย่างรุนแรง นะครับบางคนก็บอกว่ามีบางประเทศเนี่ยปล่อยเชื้อโควิดนะครับ ความจริงไม่ใช่ครับ เหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้นนะครับพระเจ้ากำหนด เป็นผู้ที่กำหนดการเดินไปเดินทางของประวัติศาสตร์ครับ พี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นทรราชขึ้นมาครอง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ สงคราม จะใหญ่จะเล็ก ยังไงก็แล้วแต่ การพิพาท ต่างๆการข่มเหงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ พี่น้องครับพระเจ้าทรงควบคุมและอนุญาตให้เกิด ในพระธรรมดาเนียลนะครับ เราอ่านไปแล้วพระเจ้าเปลี่ยนวาระฤดูกาลพระเจ้าถอดผู้ที่มีอำนาจ นะครับตั้ง พระราชาพระเจ้าประทานปัญญาให้กับนักปราชญ์นักวิทยาศาสตร์คิดค้น ประทานความรู้แก่ผู้ที่มีความเข้าใจ พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าควบคุมอยู่นั่นคือประการที่สองครับ การข่มเหงคริสเตียนโดยจักรพรรดิเนโร ในยุคแรกของคริสตจักรนั้นก็เช่นเดียวกันครับพระเจ้าก็อนุญาตให้เกิด เพื่ออะไรครับเพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นคือการ แผ่ตัวการขยายตัวของคริสตศาสนา พี่น้องครับลองดูสิครับ ถ้าเกิดว่าคริสเตียนหรือคริสตจักรนั้นเข้าสู่ comfort zone comfort zone ก็คือพื้นที่แห่งความสะดวกสบาย อยู่กันแบบสบายอกสบายใจนะครับอยู่กันแบบสบายสบายพี่น้องครับเกิดอะไรขึ้นครับ ทุกวันนี้นะครับเราจะเห็นโบสถ์ในประเทศต่างๆโดยเฉพาะยิ่งทวีปยุโรปนะครับ ซึ่งเป็นดินแดน ของผู้ที่นำข่าวประเสริฐมาประกาศให้กับพวกเรา พี่น้องครับมิชชันนารี ประมาณร้อยเกือบสองร้อยปีที่แล้วนะครับ นำความรอดความรักของพระเจ้านำข่าวประเสริฐพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์นั้นมาประกาศกับพวกเรา แต่เดี๋ยวนี้ครับเป็นยังไงครับ ยังไม่ถึงสองร้อยปีดีนะครับพี่น้องจะเห็นชัดเจน พี่น้องจะเห็นชัดเจนว่าอะไรครับคริสตจักรหลายแห่งในประเทศเหล่านั้นถูกขายครับ ถูกขายไปทำอย่างอื่น นะครับเยอะแยะมากมายครับ เปลี่ยนศาสนาบ้าง นะครับ เปลี่ยนลัทธินิกายบ้างหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนไปห้างสรรพสินค้าและที่ซ้ำร้ายกว่านั้นก็คือเปลี่ยนไปเป็น ไนท์คลับครับ พี่น้องครับเป็นบาร์เป็นอะไรที่เสื่อมเสีย พี่น้องครับ สิ่งต่างเหล่านี้แน่นอนครับพระเจ้าทรงควบคุมอยู่ แต่พวกเรานะครับ ถ้าเราไม่รักษาสิ่งที่พระเจ้าได้ให้รักษาและพระมหาบัญชาของพระเจ้า อะไรจะเกิดขึ้นครับ ลูกหลานของเราก็จะไม่เป็นคริสเตียนนะครับถ้าเราไม่ถ่ายทอด ถ้าเราไม่สตริกเข้มงวด ในการพา ลูกๆของเรามาโบสถ์ ถ้าเราไม่เข้มงวดในการที่จะรักษาความเชื่อ พี่น้องครับเราจะสูญเสีย และจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้น ในครอบครัวของเรา นั่นเป็นสิ่งที่น่าเสียดายเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราเองนั้นจะอยู่ในทางของพระเจ้าและไม่เพียงแต่เราจะอยู่ในทางของพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้าควบคุมอยู่ แต่เราต้องตอบสนองการควบคุมของพระเจ้า ด้วยความเชื่อด้วยการเชื่อฟัง เพื่อที่เราจะสามารถที่จะดำเนินชีวิตของเราพงพันธุ์ของเราทายาทของเรา ให้อยู่ในความเชื่อ ให้อยู่ในพระคุณความรักของพระเจ้าได้ตลอดไป ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับ อาเมน